รอยยิ้มแรกในวันเปิดเทอมเสียงระฆังดังขึ้นในเช้าวันเปิดเทอม ท้องฟ้าสดใสต้นไม้หน้าโรงเรียนไหวเบาๆตามแรงลม ผู้คนมากมายเดินผ่านไปมาพร้อมเสียงหัวเราะและคำทักทายที่ฟังดูคึกคัก พีทเด็กหนุ่มตัวสูงผมดำขลับหน้าตาธรรมดาไม่ได้โดดเด่นอะไรนัก เขายืนอยู่หน้าห้องเรียนม.5 ด้วยสีหน้าเรียบเฉย ในใจกลับวุ่นวายยิ่งกว่าพายุฤดูร้อน ห้องเดิมคนใหม่ เขาคิดขณะเดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะริมหน้าต่างแถวหลังสุด ที่นั่งเดิมที่เขาชอบที่สุด เพราะมันเงียบและไม่มีใครมารบกวน ทันใดนั้น เฮ้ยระวัง เสียงผู้หญิงตะโกนมาจากอีกมุมหนึ่งของห้อง ก่อนที่ขวดน้ำจะกระเด็นลอยและเลี้ยวตรงมาหาเขา ตุ๊บ พีทรู้สึกเจ็บแปลบตรงหน้าอก เสื้อเปียกนิดหน่อยแต่ไม่ทันได้ตั้งตัวหรือโกรธอะไร ก็มีเงาหนึ่งวิ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว ขอโทษนะ เราเผลอเตะขวดไปโดนเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงหวานสดใส พร้อมดวงตากลมโตที่เต็มไปด้วยความห่วงใย พีทเงยหน้าขึ้นช้าๆแล้วก็หยุดหายใจไปครู่หนึ่ง เธออยู่ตรงหน้าเขา หญิงสาวผมยาวถักเปียข้างเดียวใบหน้าขาวเนียนดวงตาใสแจ๋ว และที่สำคัญรอยยิ้มของเธออบอุ่นจนทำให้หัวใจเขาเต้นแรง เราข้าวฟ่างนะอยู่ห้องนี้แหละ เธอยื่นกระดาษทิชชู่ให้พร้อมยิ้มน้อยๆอย่างรู้สึกผิด พีทรับมาเงียบๆพยายามซับเสื้ออย่างเก้ๆกังๆไม่เป็นไรครับ เสียงของเขาเบาราวกับกระซิบ แล้วเธอก็หัวเราะเบาๆก่อนจะเดินจากไป ปล่อยให้เขานั่งอยู่กับหัวใจที่ยังเต้นไม่เป็นจังหวะ หลังเลิกเรียน พีทกลับมาบ้านเปิดสมุดไดอารี่เล่มเก่าที่เขาใช้บันทึกทุกอย่างที่ไม่กล้าพูดออกมา เขาหยิบปากกาขึ้นมาเขียนช้าๆ วันแรกของม.5 เราถูกขวดน้ำกระเด็นใส่ และได้รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อข้าวฟ่าง เธอยิ้มให้เราพูดกับเรา แค่ไม่กี่วินาทีแต่เรากลับจดจำได้ทุกภาพทุกเสียง ไม่รู้ทำไม แต่เราอยากเห็นรอยยิ้มนั้นอีกครั้งพรุ่งนี้ และทุกวันหลังจากนี้เขาหยุดเขียน วางปากกาลงช้าๆ ใจยังเต้นแรง แม้เสียงระฆังเลิกเรียนจะเงียบไปนานแล้ว บางที วันแรกของม.5 อาจไม่เลวร้ายอย่างที่คิดก็ได้ พีทมาถึงโรงเรียนก่อนเวลาเหมือนเคยเขานั่งที่โต๊ะเดิมมองออกไปนอกหน้าต่าง แต่ในใจกลับจดจ่ออยู่ที่บางสิ่งหรือบางคน ไม่นานเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากหน้าห้องข้าวฟ่างเดินเข้ามาพร้อมเพื่อนกลุ่มเดิมเธอยังคงสดใสเหมือนเมื่อวาน หรืออาจจะยิ่งกว่านั้นหวัดดีพีทเธอหันมายิ้มให้ขณะเดินผ่านเพียงแค่นั้นโลกของเขาก็สว่างขึ้นอีกครั้ง เฮ้ยทำไมยิ้มอยู่คนเดียววะเสียงของบีเพื่อนชายเพียงไม่กี่คนที่พีทยอมพูดด้วยเอ่ยขึ้นเปล่าพีทตอบสั้นๆพยายามปิดบังอาการแต่บีก็หรี่ตามองอย่างรู้ทันเดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่เพราะข้าวฟ่างเมื่อวานใช่ปะ พีทชะงักไม่พูดอะไรแต่มุมปากที่ยกขึ้นก็บอกหมดทุกอย่าง พักเที่ยงวันนั้นขณะที่เพื่อนๆพากันไปโรงอาหารพีทกลับเลือก นั่งเงียบๆเขียนอะไรบางอย่างลงในสมุด วันนี้เธอยิ้มให้เราอีกแล้วแค่2 วินาทีที่เธอหันมาทำให้ทั้งวันของเราสดใสบางทีเราคงไม่ได้แค่แอบมองแล้วละเรากำลังแอบหวังอยู่เงียบๆในมุมเล็กๆที่ไม่มีใครเห็น ข้าวฟ่างเองก็รู้สึกได้ถึงสายตาหนึ่งสายตาที่มักเงียบแต่มองเธออย่างสม่ำเสมอบางทีมันอบอุ่นจนเธอแอบอมยิ้มโดยไม่รู้ตัว เธอหันไปมองข้างหลัง โต๊ะของพีทเขารีบก้มหน้าแกล้งเขียนในสมุดทั้งที่มือสั่นเล็กน้อย ข้าวฟ่างยิ้มอีกครั้งยิ้มให้เขายิ้มให้กับใครบางคนที่ยังไม่กล้ามองเธอตรงๆระหว่างที่เขาคิดว่าเธอไม่รู้เธอกลับรู้ทั้งหมด แต่เธอเลือกจะไม่พูดอะไร เพราะบางครั้งความรู้สึกบางอย่างก็ต้องให้คนพูดเองด้วยหัวใจที่พร้อม บ่ายวันจันทร์ที่เงียบเหงา ฝนโปรยเล็กน้อยจนต้องเปิดหน้าต่างเพียงครึ่งเดียว เสียงครูในห้องเรียนดังแผ่วเบาขณะที่นักเรียนหลายคนเริ่มล้า แต่ไม่ใช่เขา พีทยังคงจดจ่ออยู่กับกระดาษแผ่นเล็ก ในมือกระดาษสีขาวธรรมดาธรรมดาที่เต็มไปด้วยประโยคสั้นๆจากใจไม่มีชื่อผู้เขียนไม่มีลายเซ็นแต่มี เธอเป็นผู้รับคนเดียวยิ้มของเธอทำให้วันธรรมดากลายเป็นวันที่พิเศษขอบคุณที่เป็นแสงเล็กๆในห้องเรียนที่แสนมืดของเรา เขาอ่านซ้ำหลายรอบก่อนจะพับอย่างประณีตแล้วสอดมันไว้ในช่องโต๊ะข้าวฟ่าง เงียบๆโดยไม่มีใครเห็น เช้าวันถัดมาข้าวฟ่างนั่งที่โต๊ะด้วยท่าทางปกติแต่เมื่อมือสัมผัสกระดาษในช่องโต๊ะดวงตาเธอก็เบิกกว้างเล็กน้อยเธอกวาดตามองรอบห้อง ไม่มีใครแสดงพิรุธไม่มีใครแม้แต่จะหันมามองเธอ เธอค่อยๆคลี่จดหมายอ่านข้อความที่เขียนด้วยลายมือเรียบๆแต่จริงใจไม่มีคำหวานฟุ่มเฟือยมีแต่ความรู้สึกที่อุ่นและลึก เธอยิ้ม ยิ้มกว้างจนเพื่อนข้างๆสะกิดถามมีอะไรเหรอข้าวฟ่างไม่มีอะไรหรอกแค่รู้สึกดีแน่ๆยิ้ม ข้าวฟ่างไม่ได้บอกใครไม่ถามไม่สงสัยแต่ใจเธอเต้นแรงกว่าทุกเช้า และในขณะเดียวกันพีทที่นั่งอยู่ข้าง หลังเห็นรอยยิ้มนั้นอีกครั้งเขาไม่รู้ว่าจดหมายนั้นจะมีผลแค่ไหนแต่แค่เธอยิ้ม มันก็เพียงพอแล้ว หลังเลิกเรียนในไดอารี่เล่มเดิมเขาเขียนไว้ว่า เราไม่ต้องการให้เธอรู้ว่าเป็นใครแค่ขอให้เธอมีความสุขก็พอแล้ว ถ้าเธอรู้ว่าใครเขียนเธออาจผิดหวังเพราะเราก็แค่คนเงียบๆคนหนึ่งที่อยากบอกรักผ่านลมหายใจที่ไม่มีเสียง ตั้งแต่วันนั้น ข้าวฟ่างเริ่มมองโต๊ะเรียนทุกเช้าด้วยหัวใจที่แอบตื่นเต้น เธอไม่รู้ว่าจดหมายนั้นจะมาอีกไหม และใครคือเจ้าของถ้อยคำที่ทำให้เธอยิ้มได้ง่ายขึ้นทุกวัน จดหมายยังคงมาสั้นบ้างยาวบ้างบางวันแค่ประโยคเดียว วันนี้ฝนตกอย่าลืมพกร่มนะหน้ายิ้ม แต่ทุกข้อความกลับอบอุ่นกว่าร่มเสียอีก ข้าวฟ่างเริ่มมีนิสัยใหม่ เธอเงียบลงเวลานั่งโต๊ะบางครั้งก็หันไปข้างหลังแวบหนึ่ง ก่อนจะหัวเราะเบาๆกับตัวเองและพีท ที่นั่งอยู่ข้างหลังยังคงแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นทั้งที่หัวใจเขาแทบระเบิดทุกครั้งที่เธอหันมา พีทมากินข้าวด้วยกันไหม วันหนึ่งข้าวฟ่างหันมาชวนเขาอย่างเป็นกันเองเพื่อนๆรอบข้างต่างตกใจเล็กน้อย รวมถึงพีทเองที่เงยหน้าขึ้นอย่างไม่แน่ใจ เออได้ครับ เขายิ้มบางๆ แล้วลุกตามเธอไปไม่รู้เลยว่าแค่คำชวนนั้น มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นใครสักคน ในสายตาเธอ หลายวันผ่านไปทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันมากขึ้นหัวเราะด้วยกันบ้างมีสายตาแลกเปลี่ยนเล็กๆ ในห้องเรียนจนบางครั้งพีทเริ่มคิดว่าบางที เขาอาจกล้าเผยตัวในเร็วๆนี้ก็ได้ แต่ทุกครั้งที่เธอพูดถึง คนเขียนจดหมาย กับเพื่อนๆบอกว่าเขาน่ารักอบอุ่น และดูมีเสน่ห์หัวใจพีทกลับเย็นลงทีละน้อย ถ้าเธอรู้ว่าเป็นเรา เธอจะยังพูดแบบนี้อยู่ไหม เขากลัวว่าความจริงจะทำลายความรู้สึกดีๆทั้งหมดกลัวว่าเขาจะกลายเป็นผิดหวังของเธอ ระยะห่างระหว่างเขากับเธอ แม้จะดูเหมือนใกล้แต่ก็ยังมีบางอย่างกั้นกลางไว้ ระยะห่างนี้ถูกเรียกว่าเพื่อนและเขา ยังไม่กล้าข้ามมันไป เย็นวันศุกร์ ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นห้องเรียนเงียบสงบนักเรียนบางคนกลับบ้านไปแล้ว เหลือเพียงพีทที่ยังนั่งเขียนอะไรบางอย่างลงในไดอารี่เล่มเก่าหน้าเดิมปกดำลายมือเขียนเรียบๆที่มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร วันนี้เธอเล่าว่าชอบคำว่า แสงเล็กๆในห้องมืด เราแอบดีใจ เพราะนั่นคือคำที่เราคิดอยู่ในใจจริงๆแค่นี้ก็พอแล้ว แค่ได้อยู่ข้างหลังเธออย่างนี้ ก็เหมือนได้อยู่ในแสงนั้นแล้วเหมือนกัน พีทวางปากกาหยิบกระเป๋าและลุกขึ้น แต่กลับลืมสิ่งสำคัญที่สุด ไดอารี่ยังเปิดค้างอยู่บนโต๊ะเรียน ไม่นานนักข้าวฟ่างเดินกลับเข้าห้องเธอลืมสมุดการบ้านไว้ที่โต๊ะแต่สิ่งที่เธอเจอ ไม่ใช่แค่สมุดการบ้านหากเป็นบันทึกบางอย่างที่เผยตัวตนของใครบางคน เธอหยิบสมุดขึ้นมาดวงตาไล่อ่านบรรทัดแรกบรรทัดที่สอง หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทุกคำที่ผ่านสายตาไม่มีชื่อแต่ทุกคำที่เขียนไว้ ตรงกับจดหมายทุกฉบับที่เธอเคยได้รับใช่เขาพีทคนที่นั่งข้างหลังเธอมาตลอด เธอปิดสมุด นิ่งไปนานก่อนจะวางมันกลับที่เดิม เหมือนไม่เคยแตะต้อง วันจันทร์ พีทกลับมาที่โต๊ะพบไดอารี่ของเขาวางอยู่เหมือนเดิม แต่ที่เปลี่ยนไปคือบรรยากาศรอบตัว ข้าวฟ่างไม่ได้หันมาทักเหมือนเคยเธอพูดน้อยลงสายตาดูหลบเลี่ยงเขารู้สึกได้ทันที เธอรู้แล้วและเขา เลือกที่จะถอย พีทหยิบไดอารี่กลับมาเปิดหน้าขาวๆแต่ไม่รู้จะเขียนอะไรลงไปอีกแล้ว เพราะตอนนี้ คำพูดทุกคำมันเหมือนกลายเป็นสิ่งที่ควรเก็บเงียบมากกว่าจะเผยออกไป เย็นวันนั้น เขาเดินกลับบ้านช้ากว่าปกติหัวใจหนักอึ้งราวกับฝนที่กำลังจะเทเขาคิดแค่ว่า บางทีการหายไปอาจดีกว่าการต้องเห็นเธอฝืนยิ้มให้ ตั้งแต่บ่ายท้องฟ้าหม่นมัวไม่ต่างจากใจของใครบางคนที่ยังรอคำตอบ ข้าวฟ่างนั่งเงียบอยู่หลังห้องเรียนมือวาดลวดลายมั่วๆบนสมุดแต่สายตาเหม่อลอยหัวใจเธอรู้สึกโหวง ตั้งแต่วันจันทร์เมื่อพีทเริ่มเงียบลง และในวันอังคารนี้เขาหายไป พีทไม่มาเหรอเพื่อนคนหนึ่งถามข้าวฟ่างส่ายหน้าเบาๆแต่ในใจกลับถามเสียงดัง ไปไหนเธอรู้ว่าเขาคงรู้ว่าเธออ่านไดอารี่แล้วและเธอก็เงียบเกินไป เกินกว่าที่คนหนึ่งคนจะกล้ารอ เลิกเรียนวันนั้นฝนยังตก แต่ข้าวฟ่างไม่กลับบ้านทันที เธอเดินไปตามทางเดินเปียกชื้นสายตาไล่หา ที่ที่เขาเคยอยู่ทุกครั้งที่อยากอยู่คนเดียว หลังโรงเรียนใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ห่างจากสายตาผู้คนเธอเห็นร่มสีดำคันหนึ่งและเงาคุ้นตาที่กำลังนั่งก้มหน้าเหมือนหลบทั้งฝนและความรู้สึก พีทเสียงของเธอแผ่วเบาแต่ชัดพอจะทำให้เขาเงยหน้าขึ้นพีทตกใจ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ทำไมไม่มาเรียน เราแค่คิดว่ามันคงดีกว่าถ้าหายไปเสียงเขาสั่นเบาไม่แน่ใจในตัวเองแม้แต่น้อย เธออ่านไดอารี่แล้วใช่ไหมข้าวฟ่างพยักหน้าแล้ว นั่งลงข้างเขาใต้ร่มคันเดียวกันฝนยังคงตกแต่ตอนนี้ไม่มีใครเปียกอีกต่อไป พีทเธอหันมาหาเขารู้ไหมเรารอจดหมายฉบับต่อไปทุกเช้า เราชอบที่มันไม่มีชื่อ แต่มีหัวใจซ่อนอยู่ในทุกคำ เขามองเธอเงียบๆยังไม่กล้าพูดอะไร เรารู้ตั้งแต่ตอนที่อ่านคำว่าแสงเล็กๆในห้องมืดมันเหมือนคำที่ใครบางคนเคยพูดไว้หลังห้องนี้ ด้วยน้ำเสียงที่เบามากแต่เราฟังทัน พีทยิ้มออกมาเล็กน้อยน้ำฝนบางส่วนไหลลงจากปลายร่มเหมือนน้ำตาที่ไหลลงจากใจอย่างเงียบๆเราชอบเธอนะพีทเธอพูดเบาๆแล้วหันหน้ากลับไปมองสายฝน ขอบคุณที่กล้าบอกเราผ่านตัวหนังสือ ตอนนี้ถึงตาเราบอกกลับแล้วด้วยหัวใจเหมือนกัน ไม่มีจดหมายอีกแล้ว ไม่มีไดอารี่ที่ซ่อนไว้ ไม่มีความลับระหว่างเขากับเธอ มีเพียง เสียงหัวเราะเบาๆในตอนเช้าและคำว่า สวัสดี ที่ฟังดูอบอุ่นมากกว่าทุกครั้ง พีทยังคงนั่งที่เดิมโต๊ะหลังริมหน้าต่างแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เขาไม่ต้องแอบมองอีกต่อไป ข้าวฟ่างนั่งอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม แต่หันมายิ้มให้เขาทุกวัน ไม่ใช่แค่ยิ้มให้เพื่อนร่วมชั้นแต่ยิ้มให้คนคนหนึ่งที่หัวใจเธอเริ่มรู้จักมานานแล้ว เธอรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอพีทถามขึ้นเบาๆระหว่างที่ทั้งคู่เดินกลับบ้านด้วยกันในเย็นวันหนึ่งข้าวฟ่างหัวเราะ ตั้งแต่จดหมายฉบับที่3ทำไมถึงไม่พูดอะไรเลย เธอเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงตอบ เพราะเรารอให้เธอกล้าพูดเองไม่ใช่แค่กล้าเขียน สายลมเย็นพัดผ่านพีทยิ้มให้ตัวเอง และกับเธอความกลัวทั้งหมด กลายเป็นอดีต ไดอารี่เล่มนั้นเขายังเขียนต่อแต่ไม่ได้ซ่อนมันไว้ข้างหลังเธออีกแล้ว วันนี้เธอจับมือเราไม่ได้แค่เดินไปด้วยกันแต่เหมือนบอกว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป บางครั้ง ความรักก็ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากคำสารภาพตรงๆแค่ได้เฝ้ามองใส่ใจและรอเวลา มันก็เติบโตขึ้นได้อย่างเงียบงามและถ้ากล้าพอ ความเงียบวันนั้นจะกลายเป็นเสียงหัวใจในวันนี้ หากคุณรู้สึกหัวใจเต้นแรงไปพร้อมกับพีทหรือยิ้มบางๆเพราะรอยยิ้มของข้าวฟ่าง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราหัวใจส่องประกายเพื่อไม่พลาดเรื่องราวความรักอบอุ่นหัวใจในวัยเรียนที่จะพาคุณย้อนกลับไปสู่วันธรรมดาที่มีใครบางคนทำให้พิเศษขึ้นมา ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และแชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนที่คุณแอบคิดถึงด้วยนะครับ